สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้มองโลกแบบวิกรมนั้นกำลังมามองธรรมชาตินะครับ ผมนั้นวันนี้ได้นำหลานๆนะครับ มาทั้งหมดประมาณ10กว่าคน แล้วก็มาล่องแก่ง แม่น้ำแม่กลองนั้นถ้าว่าไปแล้วนะครับ เป็นแม่น้ำที่ถือว่าเป็นต้นน้ำเลยทีเดียวของแม่น้ำที่เข้าไปอยู่ในอ่างเก็บน้ำตอนเหนือของกาญจนบุรีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานอุ้มผาง ซึ่งถือว่าเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสิ่งที่เห็นอยู่รอบๆนี้ก็คือ ธรรมชาติ ที่อยู่ริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ น้ำที่นี่นั้นเย็นมากเลยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิผมคิดว่าในราวสัก 20 องศาเศษๆแต่ในน้ำนั้นก็คงจะต่ำกว่าอากาศประมาณสัก 7-8 องศาผมนั้นเคยมาที่นี่เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว แล้วมีความรู้สึกชมชอบกับธรรมชาติ ที่ของที่นี่วันนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งทุกปีนั้นผมจะนำหลานๆเข้าไปเดินป่า และให้หลานๆได้มีโอกาสได้สัมผัสกับธรรมชาติ การที่ทุกคนนั้นเข้าไปอยู่ในป่าก็จะต้องทำกิจกรรมหลายๆอย่างด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินป่า กางเต็นท์ ทำอาหาร นะครับตกปลาและที่นี่นั้นก็เป็นบริเวณที่ถือว่าเหมาะสมนะครับสิ่งที่ได้เห็นก็คือความสงบเงียบครับ สิ่งที่ได้เป็นก็คือเรานั้นได้มาอยู่กับลูกๆหลานๆ ทำให้เกิด ความใกล้ชิดการท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินั้นในประเทศไทยยังมีอะไรหลายๆแห่งนะครับที่จะทำให้เกิดกิจกรรมต่างๆที่นี่นี่ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียว ผมนั้นมีความรู้สึกว่าเหมือนกลับมาสู่ อดีตนะครับที่เป็นต้นกำเนิดของมนุษย์ก็คือธรรมชาตินั่นเอง ฉะนั้นเรากลับมาอยู่สู่ธรรมชาติด้วยการท่องเที่ยว เป็นการท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ครับดูสิครับเห็นไหมฮะตรงนี้เป็นหินซึ่งถือว่ามีเอกลักษณ์นะครับเหมือนเป็นหินย้อยเล็กๆแล้วก็มีความเงียบสงบ เราตอนนี้กำลังนั่ง ไหลไปตามน้ำ เด็กๆนั้นมีโอกาสที่เขาจะทำกิจกรรม สารพัดอย่างด้วยกัน นั่นก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าการท่องเที่ยว ตามธรรมชาติ สิ่งที่ผมกำลังนำ หลานๆออกท่องริมแม่น้ำนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ อยากจะมาแบ่งปันกันนะครับ ท่านผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับที่อุ้มผางนั้นมีแหล่งท่องเที่ยวอย่างที่เห็นอยู่นี้ มากมายแล้วน่าสนใจทีเดียว ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ